แม่ครับพ่อครับ ผมอิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็เข้าห้องได้เลยจ้ะลูก เดี๋ยวพาจีจี้ไปด้วย ได้ค่ะ จีจี้ไปไป มาแล้ว อืม ห้องดีนะเนี่ย ไฟก็ยังมีอยู่ นอนตรงนี้วันนี้ มีงานมีคอมให้เล่นด้วยนะ ดีจริงๆ โห ดูรายการช่องนี้สนุกมากอะ Wawa Sakura เนี่ย จริงเหรอดูด้วยดูด้วย ได้ได้ อืมละครสั้นเรื่อง วันนี้วันหยุด ไปรับชมกันเลย โอ้ ลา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  คุณอิ่มหรือยัง อิ่มแล้ว ฉันก็อิ่มแล้วเหมือนกัน เข้าห้องดีกว่า แป๊บหนึ่งอีกคำหนึ่งนะ ผมขอซดซุปก่อน หืม อร่อย อร่อยชะมัดเลย ฝีมือคุณทำเนี่ยอร่อยจริงๆนะ แหม คุณก็พูดไป ห้องห้อง อิ่มแล้วเหรอ โอเค ลูซี่โบ ถ้าง่วงก็นอนนะ ห้องห้อง เหงา ได้ได้ ไปคุณ อุ้ย ผมขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ ตอนนี้ผมปวดอันนั้นอะ ปุ๊บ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  ห้องน้ำเป็นยังไงคุณดีไหม ก็ดีนะ แต่ผมติดที่มันเป็นม่านะ กลัวแบบไอ้นั่นน่ะ ไม่มีหรอก แหมเด็กๆทำอะไรกันอยู่จ๊ะ ดูอะไร ดูช่องกัน ว้าว ดู Wawa Sakura เหรอ ใช่ค่ะ สนุกมากเลยนะแม่ จริงเหรอ แม่ก็เคยดู สนุกจริง ไหนขอดู เตียงวันนี้หน่อย โอเค ดีเลย แต่ไม่พอ ไม่เป็นไร แม่มีเตียงเด็กพกพาอยู่ในกระเป๋าแม่ หยิบแป๊บ นี่จริงๆมันเล็กมากแต่สามารถกางออกมาเป็นอันใหญ่ได้ อันนี้สีฟ้าแม็กเกอร์กับพ่อ สีชมพูแม่กับโมเดล อันนี้เตียง เตียงเด็กของจีจี้นะ อ่ะ พ่อไปไหนเหรอคะแม่ อ๋อ พ่อเข้าห้องน้ำอยู่จ้ะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำนะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ขอจัดชุดก่อน โอ้ยเสร็จสักที โอ้ เดี๋ยวผมขอดูห้องน้ำก่อนนะ อืม ดีเลยครับ ดีเลยครับ มีขันไหม ไม่มี ไม่เป็นไร โอ้ ตอนนี้ดึกแล้วนะ สองทุ่มละ ลูก อาบน้ำได้แล้วนะ ได้ค่ะ ไปไป เดี๋ยว คุณอาบน้ำให้ลูกนะ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อน เปลี่ยนชุดก่อน พออาบน้ำเสร็จสักที เย็นชะมัดเลยนะมา นี่เด็กๆไปอาบน้ำนะ เดี๋ยวพ่อดูทีวีก่อน ไม่มีใครดูเลยเหรอ พ่อดูข่าวก่อนแล้วกันนะ เรื่องในวันนี้นะคะ หมาชนกับคนกลายเป็นจิงโจ้ โมเดลฉันร้อนมากอะ โห พี่ไม่ร้อนได้ไงอะใส่เสื้อซะแบบนั้นกางเกงขายาวแขนยาว เออ เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ จ้า น้อง เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนนะ โอเค แม่ครับ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะ จ้าจ้าไปเลย เฮ้ย มีแอร์ด้วยอะ แม่ลองเปิดล่ะ เปิดไม่ค่อยติด แต่ก็เย็นอยู่นิดหน่อย อ๋อ ว่าจะเย็นแบบช่ำๆเหมือนที่กรุงเทพอะ โอ้ห้องน้ำเป็นแบบนี้ใช่ไหมโอเค ผมอาบน้ำก่อนนะ เจ้ยเอ้ย น้ำเย็นจัดเลยเอ้ย นั่นโคตรเย็นเลยทุกคนเอ้ย น้ำเย็นมาก อาบแค่นี้พอแล้วกัน เช็ดตัว เปลี่ยนชุด โอเค ใส่กางเกง โอ้ยทุกคนน้ำเย็นมาก เฮ้ย เย็นจะเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วเนี่ย อากาศก็หนาวนะ โมเดลเธอลองไปอาบน้ำดิอย่างหนาวเลยอะ จริงเหรอ จริงดิ จะได้ผมนั่งดูทีวีกับพ่อ พ่อดูเรื่องอะไรอะ รายการเรื่องเล่าค่ำนี้ โห เรื่องเล่าค่ำนี้ โอเค ผมขอดูด้วย ฮะ ข่าวอะไรเนี่ย หมาชนกับจิงโจ้เอ้ย หมาชนกับอะไรอะ คนหมาชนคนเป็นจิงโจ้ ว้าว ความรู้ใหม่นะ โมเดลไปอาบน้ำได้แล้วจ้ะ ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวน้องหมูไปอาบน้ำก่อนนะ นี่ไม่ให้ดูไม่ให้ดู อย่าบัง เฮ้ย พี่บอกว่าน้ำเย็นจริงเหรอหนูไม่เชื่อ เจ้ยลองเปิดน้ำแค่ปลายนิ้วยังหนาวเลยอะอย่างกับน้ำแข็ง เฮ้ยหนาวถูสบู่ถูสบู่ถูสบู่ ล้างล้างเฮ้ยหนาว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  เฮ้ย เฮ้ยแปรงฟันก่อนแปรงฟัน สองนาทีผ่านไปทุย ทุยทุยทุย เข้าน้ำเข้าน้ำ โอเค เสร็จแล้วกดชักโครก เรียบร้อย อากาศเย็นมากทุกคน เปิดเย็นทำไมเนี่ยยิ่งเย็นอีกโอ้ย อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะดูด้วยค่ะดูรายการอะไรเนี่ย เรื่องเล่าค่ำนี้ ว้าว เรื่องเล่าค่ำนี้อีกแล้วเหรอจีจี้ไปค่ะ ไปไปอาบน้ำ ค่ะแม่ อืมอุ้ยลงไปทำไมล่ะ ห้องน้ำก็อยู่แค่ตรงนี้ อีไอ้เจ้ยเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวแม่อาบน้ำให้นะ ชืบเฮ้ยเย็นนะเย็น <laughs> เย็นนะสิ มาสบู่อันนี้ละกัน คงดีต่อหนู ฟุบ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  เปิดน้ำ เดี๋ยวเปิดน้ำก่อนหรือว่าจะใช้ขันเปิดน้ำอ่ะ เย็นเย็นเย็น โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่เปลี่ยนชุดให้นะ เสื้อสีเหลือง โอเคจีจี้อาบน้ำเสร็จแล้ว ดูกับพ่อแม่ พี่น้อง จีจี้นั่งค่ะไม่งั้นเดี๋ยวบังเพื่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อน ทุกคนน้ำเย็นมาก เฮ้ยหนาวหนาวหนาว เฮ้ยถูถูถูตัวถูตัว ฝักบัวเตี้ยจังเลยนะ สบู่อันนี้ละกันนะ ชืบ ถูถูถู เรียบร้อยแปรงฟันก่อน แปรงไฟฟ้า ทุย เรียบร้อยเปลี่ยนชุดก่อนนะ แอบดูละ ชืบเรียบร้อย อาบน้ำเสร็จสักทีสบายตัวขึ้นเยอะเลยวันนี้เล่นอะไรมาเยอะมาก ดูอะไรกันอยู่ล่ะเนี่ย โหคงสนุก เดี๋ยวแม่ให้เวลาอีกสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวไปนอนนะ สามทุ่มละ ทุกคนแยกย้ายไปนอนนะ เดี๋ยว พ่อ ช่วยกล่อมจีจี้กับแม่อีกคืนนึงสิ ก็ได้พ่อช่วยก็ได้โอ้โห พ่อกำลังดูสนุกสนุกอยู่เลยอ่ะ ไปไปไป ไป เดี๋ยวฉันเป็นคนถือ เดี๋ยวเธอร้องเพลง โอเคร้องเลยเดียวอะไรก็ได้ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z R B A B C This this on nine A B C หนูไม่เห็นง่วงเลยโอ้ยเดี๋ยวแม่ร้องเองชาชาดาชาชาลาสบดุบดุชาดาโอ้หลับแล้ว ยืนจนปวดขากว่าจะนอน เด็กๆ ถ้าสมมติอ่ะง่วง เดี๋ยวง่วงค่อยมานอนนะจ๊ะ แม่ง่วง เดี๋ยวแม่ไปนอนก่อน ค่ะไปเดี๋ยวเรานอนล่างก็ได้ให้เด็กๆนอนข้างบน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลูกปวดเดี๋ยวแบบลูกตกเตียง เอ้ย ลูกปวดหลัง ไปไปโอ้ยโอนเอางี้เลยเหรอ เออ นอนนอนนอนฝันดีนะ ฝันดีครับเธอไม่ง่วงเหรอ ง่วงดี แต่เธอง่วงไหมง่วงง่วง นอนเลย ง่วงเหมือนกัน ไปนอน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  ไปไปไปนอนนอนนอนเงียบๆนะ เดี๋ยวแม่ตื่นกับพ่อตื่น เดี๋ยวโดนบ่น นอนนอนนอนฝันดีพี่ฝันดีฝันดี อี พี นี้ก็จบไปแล้วนะจ๊ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย ไปไป อี พี ต่อไป